อยู่ที่งานวิ่งงานเล็กๆ งานหนึ่งใน ชานเมือง Chicago ก็เป็นงานวิ่งระยะ ห้าเค นะ คนคนคนถือว่าน้อยถ้าเทียบกับงานในไทย ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่มา work and travel ก็หลังจากทำงานฮัลโหลหลังจากทำงาน สอง เดือนก็คือ ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ ไม่มีแรงแต่มีใจจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องมาดูว่า ไอคนที่มีแต่ใจเนี่ย <laughs> มันจะรอดไหม สังเกตได้ว่า ไม่มีจุดแพ็กชิป ก็คือจะไม่มี chip time งานนี้เป็นงาน เป็นงานการกุศลไม่มีถ้วยนะ แต่ทุกคนก็จะได้เหรียญเหมือนกัน สามารถ นี่ลงทะเบียนหน้างานได้ ราคาก็คือ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ Warm up warm up หนึ่งกิโลแล้ว เดี๋ยวสักหนึ่งไมล์หรือ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร เราจะวนกลับเข้าไปที่จุดสตาร์ทนะฮะ
ตารางเขาบอกว่าจะปล่อยตัวตอนแปดโมงห้านาทีเราก็เลยไปเข้าห้องน้ำแล้วออกมาจากห้องน้ำตอนแปดโมงตรง ปรากฏว่าทุกคนหายไปหมดแล้ว สรุปก็คือเขาปล่อยตัวก่อนเวลาประมาณ ห้า นาที แล้วหลังจากนั้นเราก็กดนาฬิกาเรียก จี พี เอส แล้วก็วิ่งตามนักวิ่งคนอื่นไป
ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ด แซงพี่สองคนนี้ได้ ห้าละ เพจ อยู่ที่ สามห้าหก
ข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นตากล้องของงานนี้ กล้องที่เขาใช้ก็จะเป็นกล้องของ iPad
ข้างหน้าเหลืออีกสามคน Morning เหลือแค่สามคน เพจตกมาที่ สี่สองสาม อันนี้เหมือนจะเป็นรองเท้าตะปูปะเนี่ย เอามาวิ่งถนนได้ สุดจัด เราแม่ เหลือแค่สองคนข้างหน้า ตรงนี้ก็เป็น เลคมิชิแกน เป็นทะเลสาบที่ ใหญ่มากนะที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกขอโทษตะวันออกของชิคาโก ตามจะทันละ ตอนนี้ โลสี่ คิดว่าเราจะไม่แซงนะแต่เดี๋ยวก็เกาะไปเรื่อยๆตามพี่เสื้อขาวไปด้วยกัน น้องผู้หญิง กำลังจะหลุด แต่ยอมใจในความพยายาม ส่วนพี่ข้างๆเขาเหมือนจะแก๊สหมดแล้ว เราก็กำลังจะตามไป เขาพยายาม ฉีกหนี เขาบังลมให้ โอเค เขามาอยู่หลัง ผ่านครึ่งทาง เพจปัจจุบันอยู่ที่สี่ปลายนะสี่ห้าศูนย์ ส่วนพี่แก ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นเชือกรองเท้าหลุด ลงเนินละ เข้ามาในหมู่บ้านอีกรอบหนึ่ง กับระยะตอนนี้ สามจุดสี่ กิโลแล้ว เหลืออีกหนึ่งไมล์สุดท้าย แล้วเราก็ วิ่งขนานกับพี่เขาอยู่นะ เพราะว่าแถวนี้มีรถเราไม่สามารถ โดดตามหลังได้ รักษาระยะห่าง พี่เขาวิ่งอยู่อีกฝั่งถนน กับระยะตอนนี้ สี่จุดหนึ่ง กิโลแต่เก้าร้อยเมตรสุดท้าย นำหน้าพี่เขามานิดนึง เส้นชัย พี่เขากำลังเร่งนะ เราจะสปรินต์สู้
ระยะจริงของรายการนี้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร จบเพเฉลี่ย สี่จุดสองแปด นาทีต่อกิโลเมตร แล้วผมก็เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่ง โดยห่างจากลำดับที่สองเบียดชนะเขาแค่ ศูนย์จุดเจ็ด วินาที
You were the champion.
Thank you. Thank you. <laughs> Um, twenty-one flat. Yeah. ผู้หญิงที่สาม เข้าเส้นชัย เวลา ระยะเราจับได้ สี่จุดหนึ่ง กิโลนะ นี่ก็เป็นเหรียญที่เขาให้
I mean, this is the first time she's like, go, Daddy, see what you can do. I saw you filming, having a good time. Me, I, I tried to get you at the end. I tried. You, you had to hold me up. You felt me, right? The whole slash trader, you felt me. I,
ของกินที่ให้หลังเส้นชัย เรียบร้อย ที่หนึ่ง แบบงงๆ ด้วยความที่เป็นงานการกุศลเนาะเขาก็เลยไม่ได้มีถ้วยไม่ได้มีรางวัลอะไรให้ แต่นี่คิดว่าก็ก็ก็โอเคนะ ได้มาต่างถิ่นต่างแดนแล้วมันก็จบอันดับที่ดี เออ ก็ก็ก็เป็นความทรงจำที่ดี พกกลับบ้านไป เดี๋ยว ขึ้นรถเมล์กลับที่พัก ปิดจบฮะ